สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะมาชวนทำเมนูขนมไทยที่ทำได้ง่ายทำกินทำขายได้จริง กับเมนูขนมเปียกอ่อนมันม่วงกะทิสด เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำตัวแป้งเปียกอ่อนกันก่อนนะคะ ใช้มันม่วงที่เราต้มสุกแล้วจำนวน 180 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย 200 กรัม แล้วก็กะทิอร่อยดีค่ะ อีกจำนวน 200 ml ก็ปั่นตัวมันม่วงให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่ตัวแป้งลงไปผสมค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าจำนวน 100 กรัม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 50 กรัม ก็คนๆให้ตัวแป้งละลายดี ได้แล้วก็เติมน้ำเปล่าตามลงไปอีก 800 ml คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำมากรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้ง ตัวเนื้อขนมของเราจะได้เนียนๆค่ะ ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนตัวเนื้อขนมของเราสุกดีค่ะ อันนี้เมื่อเรากวนผ่านไปสักพักตัวแป้งของเราก็จะเริ่มสุกนะคะ สังเกตว่าเขาก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะ ก็กวนต่ออย่าหยุดมือนะคะ ตัวเนื้อขนมของเราก็จะมีความเนียนขึ้นค่ะสำหรับวิธีการสังเกตว่าแป้งที่เรากวนได้ที่แล้วหรือยังให้สังเกตที่สีแล้วก็ตัวเนื้อแป้งนะคะ สีแป้งเขาก็จะเข้มขึ้นแล้วก็มีความมันเงาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อแป้งเขาก็จะเริ่มร่อนออกจากกระทะแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ 25-30 นาทีค่ะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็พักแป้งไว้ให้เย็นนะคะ ต่อมาก็มาทำตัวซอสกะทิกันค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 15 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 15 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ก็คนในส่วนของแห้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาละลายตัวแป้งด้วยหัวกะทิกันค่ะ ก็ใช้หัวกะทิตาอร่อยดีอีกเช่นเคยค่ะ จำนวน 250 ml แบ่งผสมเอานะคะ แป้งของเราจะได้ละลายได้ง่ายๆค่ะ และเมื่อแป้งละลายดีแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือตามลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกจำนวน 150 ml คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปกรองผ่านกระชอนสักหนึ่งรอบ แล้วก็นำไปกวนได้เลยค่ะ ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเหมือนเดิมค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนตัวซอสกะทิของเราข้นขึ้น แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะพักไว้ให้เย็นตัวลงสักเล็กน้อยนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวเปียกอ่อนที่เราพักกันไว้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ ลักษณะเนื้อที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็นำมาใส่ถุงบีบเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหยอดกันได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วย 3 ออนนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปก่อนถ้วยละ 1 กระบวยค่ะ 1 สูตรเราก็จะใส่ได้ทั้งหมด 17 ถ้วยนะคะสำหรับปริมาณตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็บีบตัวเปียกอ่อนมันม่วงใส่ลงไปได้เลยค่ะสำหรับหัวบีบที่ใช้วันนี้ก็เป็นหัวบีบเบอร์ 2D นะคะ ก็จะบีบออกมาได้ดอกประมาณนี้ค่ะ โดยเปียกอ่อน 1 สูตรจะบีบขนมได้ทั้งหมด 14 ถ้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมืออีกเช่นกันค่ะ ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมเปียกอ่อนมันม่วงกะทิสดของเราวันนี้นะคะ ตัวเนื้อขนมมีความนุ่มละมุนลิ้น รสชาติหวานกำลังดีนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ